กลับเข้ามาติดตามข่าวกันต่อนะครับมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียส่งหนังสือไปยังกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับเพื่อแจ้งเตือนเกี่ยวกับผลกระทบที่คาดไม่ถึงในด้านความมั่นคงทั้งระดับภูมิภาคและระดับสากลหากว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นยังคงเดินหน้ามอบความสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ยูเครนต่อไป ขณะเดียวกันเนื้อหาในจดหมายดังกล่าวยังกล่าวหาองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ที่รัฐบาลสหรัฐนั้นเป็นหัวเรือใหญ่ว่าต้องการให้ยูเครนละทิ้งการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเนื่องจากว่าต้องการให้เหตุนองเลือดนั้นดำเนินต่อไป ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นยังปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มีการประกาศเนรเทศเจ้าหน้าที่การทูต สิบแปด คนของสหภาพยุโรปเนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตรด้านสหภาพยุโรปแสดงความไม่พอใจต่อคำสั่งดังกล่าวแต่สหภาพยุโรปเพิ่งประกาศขับเจ้าหน้าที่การทูตของรัสเซียประจำสหภาพยุโรป สิบเก้า คนเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาด้วยครับ
ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของเจนซากี้โฆษกหญิงทำเนียบขาวเนี่ยออกมาพูดถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของโจไบเดนผู้นำของสหรัฐออกมาบอกว่าตัวเองนั้นมีความพร้อมที่จะเดินทางไปที่ยูเครนนะคะตามแบบเดียวกันกับผู้นำยุโรปหลายประเทศที่เดินทางไปเยือนยูเครนปรากฏว่าเรื่องนี้เจนซากี้ออกมาบอกแบบนี้นะคะว่ารัฐบาลของสหรัฐนั้นไม่มีแผนที่จะส่งผู้นำสหรัฐไปที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนสอดคล้องกันค่ะกับการที่นายแจ็คซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงของทำเนียบขาวออกมา ออกมาเสริมเพิ่มเติมด้วยเนี่ยนะคะบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้นำของสหรัฐก็คือโจไบเดนนั้นติดตามสถานการณ์ในยูเครนอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาอยู่แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะผู้นำของยูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะคะออกมาพูดถึงประเด็นที่กองทัพยูเครนนั้นณตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ที่รัสเซียนั้นเข้าไปปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมีกองทัพยูเครนสูญเสียทหารไปแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย นายถึง สามพัน นายรวมไปถึงได้รับบาดเจ็บอีกเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยนายด้วยกันนอกเหนือจากนี้ค่ะยังพยายามที่จะเรียกร้องให้กับทางด้านของโจไบเดนประกาศขึ้นทะเบียนรัสเซียนั้นเป็นรัฐสนับสนุนในการก่อการร้ายแต่ว่าฝ่ายของสหรัฐบอกว่ายังไม่มีนโยบายในการพิจารณาแนวคิดแบบนี้อย่างจริงจังค่ะ
ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นได้ออกแถลงการเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนอีกหนึ่งฉบับนะครับเป็นการขึ้นบัญชีดำเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหราชอาณาจักร สิบ คน สิบ คนที่ว่านั้นเนี่ยครับมี สาม บุคคลสำคัญหนึ่งในนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันผู้นำของสหราชอาณาจักรมีทางด้านลิซ ทรัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหราชอาณาจักรมีทางด้านเบนวอลเลตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเนื่องจากว่าทั้งหมดนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตรขอกับรัฐบาล ในส่วนของรัฐบาลรัสเซียนะครับทั้งนี้บอริสจอห์นสันเยือนกรุงเคียฟเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพบหารือกับทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนและกล่าวถึงการสนับสนุนทางการเงินของสหราชอาณาจักรให้แก่ยูเครนในรูปแบบของเงินสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าสะสมกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์แล้วนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทนี่คือการให้การช่วยเหลือของอังกฤษที่ให้การช่วยเหลือยูเครนนั้นไม่ได้ให้การช่วยเหลือฟรีนะครับ
ค่ะ
แต่นี่คือเป็นการให้หยิบหยิบยืมเงินมีดอกเบี้ยด้วยนะ
อ่า ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยูเครนที่เป็นหนี้แน่ๆให้กับทางด้านอังกฤษไปแล้วหรือว่าสหราชอาณาจักรไปแล้วเนี่ย สามหมื่น กว่าล้านบาทนะครับขณะเดียวกันรัฐบาลสหราชอาณาจักรเตรียมเพิ่มการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รวมถึงการส่งมอบยานยนต์หุ้มเกราะอีกหนึ่งร้อยยี่สิบคันและระบบขีปนาวุธนำวิถีต่อสู้เรือรบอีกจำนวนหนึ่งครับ
ขณะเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ที่มีความเคลื่อนไหวเนี่ยทางด้านของฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนที่ออกมาบอกว่าอาจจะมีโอกาสในการพิจารณาการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้ซึ่งทางด้านของรัสเซียเองเนี่ยล่าสุดนี้ก็มีการออกแถลงการณ์นะคะโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมาเรีย ซาคาโรวาเนี่ยออกมาบอกว่าการที่ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยจะเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้ประเด็นนี้อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้กับฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนแต่ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการสูญเสียโอกาสที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนที่เคยทำในอดีตนอกเหนือจากนี้ค่ะเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยอาจจะเป็นอำนาจของผู้ที่มีอำนาจในสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์แต่สิ่งหนึ่งควรที่จะต้องมีการตระหนักถึงผลที่ตามมาระหว่างความสัมพันธ์ทวิภาคีของทางด้านของรัสเซียระหว่างรัสเซียแล้วก็ฟินแลนด์รัสเซียแล้วก็สวีเดนรวมไปถึงโครงสร้างความมั่นคงของทางยุโรปด้วยขณะเดียวกันค่ะโฆษกกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียยังบอกด้วยนะคะว่าทั้งสองประเทศก็คือสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยจะถูกนาโต้ใช้เป็นเครื่องมือในการข่มขู่รัสเซียและก็ทั้งสองประเทศนั้นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากนาโต้รวมไปถึงยังบอกได้ว่าการเป็นสมาชิกนาโต้นั้นอาจจะต้องมีการสละอธิปไตยโดยพฤตินัยบางส่วนในการตัดสินใจเกี่ยวกับการป้องกันประเทศหรือว่านโยบายต่างประเทศด้วยค่ะ